นี่ครับกลับมาจากชลบุรีแล้วครับ
เทียบดูดิ ระหว่างกุ้งกับหน้าเราอันไหนใหญ่กว่ากัน
หน้าดิ
เฮ้ยเฮียเอาอะไรวางเหรอ
เจล
จะได้ติดไฟ
เจลอะไรอ่ะ
เจลติดไฟ
เจลติดไฟอ่ะ
มือนะเห็นมากเลย
So twerky, bitch.
สวัสดีค่ะ วันนี้เรากลับมาพบกับช่องบ้านบอนะคะ วันนี้เรามีเมนูเด็ดมานำเสนอ จริงๆก็ไม่เด็ดสักเท่าไหร่หรอกนะ แต่ว่า เด็ดสำหรับเราเพราะว่ามันเด็ดจริงๆนะ วันนี้นะคะเราจะมีปลาหมึกย่างนะคะ แล้วก็จะมีนี่
อันนี้
หอยหวาน แล้วก็นี่เลย
ที่เด็ดเลยนี่ที่เด็ดเลย
ที่เด็ดเลย
กุ้งมังกร
กุ้งมังกรจ้า ตัวใหญ่ยั่วๆนะจ๊ะ แล้วก็จะมีนี่จ้า หอยนางรมนะคะ เป็นตัวนะคะ นี่เลย เดี๋ยวนะ นี่หอยนางรมนะ ตัวใหญ่มาก
ตัวใหญ่
ตัวละ 45 บาท นะจ๊ะ ก็วันนี้นะคะเราจะมาชิมกับน้ำจิ้มที่อยากจะบอกว่าพริกสวนพริกขี้หนูสวนเนี่ยแหละ
แจ้งจะบอกว่า
30 เม็ดคือถุงนึงเราใส่หมดเลย แล้วเราก็ปั่นน้ำจิ้มมา เดี๋ยวเรามาชมกันว่ามันจะเผ็ดสักแค่ไหนแล้วก็จะเด็ดสักแค่ไหน ค่ะ
นี่คือหอยนางรมนะครับ หอยนางรม ตัวละ 45 บาท ฝาละ 45 บาท ตัวใหญ่เลยแล้วก็มีหอยอะไรวะพี่วง
หอยหวาน
หอยหวาน แล้วก็ปลาหมึก
40
แล้วก็ปลาหมึก
ลังเหมือนเมื่อกี้
โอ้ไฟติดแล้วเรากำลังจะย่าง
ต้องพักข้างในติด มันติดแล้ว
แหวกให้มันสุกเลยนะครับแหวกให้มันสุกเดี๋ยวเจอน้ำจิ้มซีฟู้ดพริกขี้หนูสวน 30 เม็ด
นี่ตรงเนี้ยนะลาดลงไป
นางลมจ้า ยั่วๆไปเลยจ้า
ตัวใหญ่ๆ
ใช่ คืนนี้ต้องได้นะ ตอนนี้นะคะกับข้าวเราหรือว่า อาหารทะเลเราที่วันนี้ที่ว่าโจโจ้เนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะอันดับแรกนะคะปูนึ่งสไปซ์นะคะอันนี้ก็เป็นปูม้านะคะที่เราเอาไปนึ่งกับสไปซ์แล้วก็เครื่องต้มยำนะคะรับรองว่าอร่อยเด็ดมากค่ะ ส่วนอันนี้นะคะเป็นหอยนางรมนะคะที่เป็นตัวสดๆเลยนะคะแล้วก็อันนี้จะเป็นเครื่องเคียงนะคะอันนี้เป็นกุ้งล็อบสเตอร์นะคะเป็นกุ้งล็อบสเตอร์ที่เราซื้อมาจากที่ตลาดนะคะ เนื้อนี่แบบแน่น
ดูมันดิ
เด็ด
ดูความเป็นมันที่แบบ ต้องได้แบบดูช็อตที่แบบใส่น้ำจิ้มลงไปแล้วแบบ
ปลาหมึกปลาหมึก
ค่ะอันนี้เป็นปลาหมึกย่างนะคะปลาหมึกย่างนะคะแล้วก็อันนี้เป็นกุ้งอบวุ้นเส้นจ้าแม่ครัวเราเป็นแม่เรา
พูดแล้ว
กุ้งนี่เราซื้อมาจาก
เอง
ที่เดียวกัน
ใช่ค่ะตลาดลานโพเหมือนกันอันนี้เป็นหอยหวานนะคะหอยหวานก็คืออร่อยนะคะอันนี้เป็นกุ้งแช่น้ำปลานะคะ
อันนี้ก็กั้งแช่น้ำปลา
แล้วก็อันนี้เป็นกั้งแช่น้ำปลาส่วนน้ำจิ้มนี่ที่เราบอกว่าเด็ดโจ๊ะโจ๊ะเลยนะคะอันนี้
โจ๊ะโจ๊ะเลย แต่เป็นโจ๊ะโจ๊ะแบบพริกขี้หนู
ใช่ก็คือ อันนี้เราใส่พริกเกือบหมดถุงเลยถ้วยนี้นะคะก็จะ
ลองคนดิ
แซ่บกว่าอันอื่นนะคะดูได้ดูเนื้อได้นะคะใช่
50-60 ได้อะนะ 50-60 เม็ดได้นะ
ใช่ก็คือดูเนื้อได้เลย
คือแบบ แล้วคิดดูดิถ้ามากินกับแบบเนี้ย
น้ำจิ้มนี้เราปั่นเองนะเราไม่ได้ซื้อเขามา อันนี้จะเผ็ดอ่อนลงมาหน่อยนะคะเผื่อที่แบบว่าเราแบบให้แบบคนที่กินเผ็ดมากกินไม่ได้นะคะอะไรอย่างนี้ค่ะอาหารของเราวันนี้นะคะก็จะมีประมาณนี้นะคะแล้วก็เดี๋ยวจะ แซ่บและเด็ดแค่ไหนเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ
เฮ้ยลืมแนะนำนี่ป่ะ
ไม่ลืมแนะนำไปแล้ว
อ๋อ โอเค
จะลืมได้ไงทีเด็ดขนาดนี้แต่ตัวใหญ่นะแต่
ใช่ตัวใหญ่ด้วยใช่
ถามว่าแพงไหมไม่แพงนะ ก็โอเคนะเพราะว่า
คือเราซื้อมาทำอ่ะอันนี้ที่เห็นขาวๆเนี่ยเราขัดเองเราทำเองเพราะว่าเรากินเองเราก็แบบอยากกินของดีแล้วก็ของสะอาดนะจ๊ะส่วนถ้าเกิดใครอยากแบบไปเดินตลาดลานโพเหมือนเราอะไรอย่าง
มันได้ตัวใหญ่ด้วยอ่ะ
ย้อนกลับไปดูคลิปได้ตลาดลานโพคลิป
เงี้ย ย้อนกลับไปดูคลิปแรกได้นะคะก็
ของไม่แพงเนาะตลาดนั้นอะ
ของไม่แพงราคาดีแล้วคือของสดซะส่วนใหญ่เลยนะอย่างกุ้งอย่างอะไรอย่างเงี้ยคือเนื้อเด้งแบบเด้งๆเลยนะคะแล้วก็ของราคาถือว่าพอรับได้นะคะยังไงก็อย่าลืมนะคะเดี๋ยวเราไปชมไปชิมกัน
ถูกอยู่
ค่ะแล้วก็นี้นะคะคือปูไข่ดองนะคะเป็นปูม้าดองนะคะ ดองกวนน้ำปลาที่เราซื้อมาจากตลาดนะคะตลาดที่ตลาดลานโพเหมือนกันเลยนะคะ มาเดี๋ยวเราจะมาชิมนะคะว่าแต่ละอย่างเป็นยังไงเดี๋ยวเริ่มที่จากปลาหมึกก่อนเลยดีกว่า เอาแบบ เดี๋ยวนะ ชิ้นใหญ่มากไม่ได้เดี๋ยวกินไม่ถึงรู้ไม่ถึงกลิ่นน้ำจิ้ม มา
เห็นน้ำจิ้มเรานี่
นี่เอาน้ำจิ้มอันนี้เลยนะ
พี่กุ๊กสุ
ทั้งเผ็ดทั้งเปรี้ยวคือแบบปลาหมึกคืออร่อยแล้วก็ไม่เค็มด้วย
เปรี้ยวปากเปรี้ยวปากเปรี้ยวปาก
ค่ะ
กุ้ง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 
ต่อไปกุ้งนะคะ อันนี้จะเป็นกุ้งล็อบสเตอร์นะคะที่เราแบบ ไปซื้อมานะคะรู้สึกจะสองตัวนี้รู้สึกจะ1,000
ใช่สองตัวพัน
ใช่ คือมันมีหลายราคา
คือจะ
ถ้าใหญ่กว่าไอ้ตัวนี้อีกนิดนึงอีกก็ใหญ่นะสองตัว1,200
ใช่มันก็คือจะราคาตามที่แบบว่าไอ้นี่เลย อาจจะดูไม่ค่อยเหมาะสมนะจ๊ะแต่ว่า เราบ้านๆนะรีวิวแบบบ้านๆเลย
ทำอย่างเงี้ยเกินไปหนูบอกเลยเกินไป
ดูเนื้อดิ
มันหลุดมาแบบ ไม่ได้ตั้งใจเลยนะ
เป็นยวงอ่ะ แก
มาจ้ะมาจ้ะ
ต้องหาตุ้งตัวอะไร อะไร ถามเรื่องหอยนางรม
กุ้งหวานมากแล้วคือเด็ดมากจริงๆเด็ดสุดๆต่อไปมาพักจิ้มกันบ้างไม่ไหวแล้วปากจะไม่ไหวแล้ว
อันนี้แอน
อันนี้หอยนางรมหอยนางรม
หอยเลย ลองดิใส่เครื่องคงเครื่องเคียงให้เรียบร้อย นี่เครื่องเคียง
เอ๊ะมันต้องราดน้ำจิ้มก่อนเด้อ
นู่นตอนน้ำจิ้มมันนู้น
อันนี้คือเผ็ดอันนี้เผ็ดใช่ปะ
สีส้มคือเผ็ดมาก
เอ๊ะ
หอยนางรมยั่วๆ
ตายแล้วตายแล้ว หาแบบนี้มีที่ไหน มันจะได้ปะ
กุ้งอบวุ้นเส้น
นี่จ้ะกุ้งอบวุ้นเส้นนะคะ เรากินแต่วุ้นเส้นกุ้งจิ้มไม่ไหวแล้วเผ็ดมากน้ำจิ้มแต่เด็ดจริง เรามากินอันนี้ เด็ดสุด
ปูไข่ดอง
และชอบมากปูไข่ดอง นี่จ้ะ เด็ดจริง อยากบอกว่าเด็ดมาก ถ้าใคร อยากทานอะไรแบบนี้นะคะ
ไหนขอกินหน่อยขอกินหน่อย เอาปลาหมึกยืมซ่อมหน่อย นี่ปลาหมึกหนวดเลยหนวด
ตากล้องน้ำลายไหลแล้วค่ะ
นี่
อาจจะรีวิวนิดนึง
ยืมถ้วยหน่อย ถ่าย
น้ำจิ้มเด็ดจริง
โคตรเผ็ด ไอ้เหี้ยโคตรเผ็ดเลยต้องกินกระเทียมแก้มอ่ะ
เผ็ดสุดใน10โลก ค่ะเอาเป็นว่าคลิปนี้ โจ๊กของจริง
ให้แบบ น้ำลายแบบยั่วๆแบบ
ให้ดูแล้วแบบยั่วๆไปกันใช่โจ๊กของจริงเด็ดจริงแล้วก็ดีจริงยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ให้คลิปบ้านบอทุกคลิปด้วยนะคะอย่าลืมติดตามพวกเราด้วยนะคะบ้านบอค่ะ
เป็นกำลังใจให้ด้วยนะขอให้ถึง
10,000 ซับ
10,000 ซับไวๆเนาะเราจะได้แบบว่าอยากให้พวกเราทำอะไรก็เมนใต้ข้างล่างนะใต้คลิปข้างล่างนะคะจะได้แบบทำให้ดูกันเนาะไปละ
บ๊ายบาย